สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะนาชาลิตินะครับ เอ่อ นี่นะ ของแท้ต้องแบบนี้ <laughs> นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ เอ่อ ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอ่อ ขึ้น เอ้ย แรม สิบสาม ค่ำ เดือนเก้าปีมะโรงนะครับ วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ เออ ท่านใดสนใจดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับ ศาสตร์แห่งตัวเลขก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ นะ วันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝันในแรม สิบสาม ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอนะครับ เออ ก็ขอให้คุณโชคดี ประสบความสำเร็จนะ วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ วันมหาเศรษฐีคนใหม่ในช่วงข้ามคืนนะ เพราะฉะนั้นเร่งสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับ วันนี้ไม่ต้องคิดมาก ยิ้มอย่างเดียวครับ ยิ้มทั้งวันครับ เพื่อรอรับเงินครับ โชคลาภเข้ากระเป๋าอย่างเต็มที่นะ วันนี้ก็คือ อ่า วันอาทิตย์ธาตุไฟนะครับ เออ นะ และส่วนทางขวามือครับ เออ โป๊ยหยีสีเขียวของวันนะ วันนี้เป็นวันโบ นะครับ เป็นวันโบซิง วันโบซิงนะ ธาตุดินนะครับ เออเหมือนกับเหมือนกับดินมังกรนะ <laughs> นะ รับทรัพย์ให้เต็มที่ไปเลย ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อมา <coughs> พูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันอาทิตย์ ชนะศัตรูนะครับ สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์ จะเสียโฉมนะครับในดวงชะตานะ ก็ไม่ต้องทาอะไรมากมายนะครับ โอเค ต่อมาเลยนะ มาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินในเงินคิดทองในทองรวยนะครับ <coughs> ได้เซียมซีใบที่ สี่สิบสอง โชคชะตาท่านในช่วงนี้จังหวะชีวิตเนี่ยนะครับ เออก็ถือว่าดีแต่ท่านไม่ควรที่จะมัวเมาหลงไหลในเรื่องของกิเลสตัณหาอบายมุขมากจนเกินไปนะครับ จะส่งผลเสียหายต่อตัวของท่าน สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยดีนะ ในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นไม่เป็นไม่เป็นไปตามที่ท่านคิดนะครับ ท่านจะต้องคิดให้รอบคอบนะ เอ่อ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดการประเมินที่ผิดพลาด ทำให้ขาดทุนเสียหายได้นะครับ พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้นะครับ พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ไม่ค่อยดีนักนะ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ท่านไม่ควรที่จะละเลยในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะ เออเนี่ยอย่างเช่นที่อาจารย์เนี่ยแหมเมื่อวานนั่งเขียนหนังสือนะ แต่ไม่รู้ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขียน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 ก็เขียนดวงเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าเขียนดวงเขียนคำนวณดูฤกษ์ทำการมงคลใช่ไหมเราก็นั่งกับพื้นนั่นน่ะพุงมันก็ค้ำอ่ะพุงมันค้ำใช่ไหมแล้วมันมีส่วนหนึ่งตรงพุงเนี่ยมันมันดูเหมือนชาชาเย็นเย็นวิววิวอ่ะเราเรารู้สึกได้เลยว่าข้างในมันมันเย็นเออนี่ไงเพราะฉะนั้นเรากุ้มใจเลยนะเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินร้อนไงคุณจะได้เห็นว่าในใจกินเนี่ยเย็นมาโดยตลอดที่ทำคลิป YouTube มาเนี่ยกินมานานละหลายสิบปีแล้วข้างในมันเย็นครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยๆปรับนะอาจจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอาจจะมาค่อยๆกินร้อนกาแฟร้อนไปสักระยะหนึ่งนะเพื่อให้ภายในมันร้อนสุขภาพจะได้ดีขึ้นใช่ไหมโอ้โหมันเหมือนมันเหมือนฝืนยังไงไม่รู้ฝืนที่แบบเราไม่ชอบอะนะเออมันก็ทุกข์เลย แม่กลุ้มใจอากาศก็ร้อนอยู่ซะด้วยนะจะไปกินร้อนอีก แล้ว นั่นเลยนะ อันนี้ เพราะฉะนั้นโรคที่พึงระวังนะครับ การย่อยอาหารนะบริเวณหน้าอก แล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์โรคสมองทางสมองต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้ <coughs> ต่อมามาพูดถึงดวงตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้าฟ้าไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น สีที่ดีที่สุดก็คือสีเขียวครับ สีเขียวดีสุดทิศใต้ดีทิศเหนือไม่ดีในวันนี้ นะครับแต่ตัวเลขนำโชคก็จะมีสาม สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ดได้เอ๊ะ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด มาเปล่า <laughs> ไม่รู้นะเออแล้วแต่นะคุณไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็ตามก็ขอให้คุณถูก นะขอให้คุณมีโชคมีลาภนะครับ <coughs> คนแก่ก็อย่างนี้แหละนะ อายุยังเพิ่งสิบอายุยังเพิ่งสิบแปดอยู่นะ <laughs> อย่าไปบอกใครสิบแปดนะ บางคนบอกแปดสิบเอ็ด <laughs> รู้ดีโอ้โหสายละ <coughs> ต่อมานะครับพูดถึงคนเกิดวันอาทิตย์นะถึงว่าเจ้าชะตาจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขนาดที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอ นะครับต่อมาพูดถึงคนเกิดในวัน จันทร์เนี่ยนะครับคุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตา อันเนี้ย จะจานเป็นครบเลย <laughs> คนเกิดวันอังคารนะบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ให้การเคารพศรัทธานับถือคุณเกรงอกเกรงใจคุณดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันนะครับเจ้าชะตาจะมีผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารพูดคุย นะครับในเรื่องของเอกสารก็จะประสบความสำเร็จ นำผลกำไรมาให้นะครับ <coughs> ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ นะครับฐานะทางด้านการเงินคุณจะดีขึ้นมีความมั่นคงมีบ้านมีทรัพย์สินที่ดินเก่าใหญ่โตนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสต้องระวัง นะครับในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยการเรียนการสอบนะอาจจะไม่ค่อยเข้าสมอง นะครับช่วงนี้ก็ต้องตั้งใจนิดนึงทำให้ดีที่สุดนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากสายมู นะให้ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ย ฐานะทางด้านการเงินไม่ค่อยดีมีหนี้สินความรักไม่ดีถูกติฉินนินทา นะครับในดวงชะตานะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีนะครับดวงชะตาประจำในวันนี้นะ ในวันนี้ดาว ก็ยังเสียอยู่นะครับ เออดูก่อน <coughs> ดูดาวนะ วันนี้ดาวศุกร์ก็ยังเสียอยู่ เสาร์ก็ยังเสียอยู่ นะครับ อาทิตย์ก็ยังเสียอยู่นะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีดาวพระจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เล็งชาวราศีกุม มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับ แล้วก็ดาวพุธเสริฐ ฟ้าบอย่างรวดเร็วนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้าคุณตื่นมาเนี่ยนะพุธเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะมีโชคลาภความสำเร็จก็แล้วแต่เลยนะครับ เออก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จได้โชคลาภได้เงินได้ทองนะแต่ละคนนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยว <coughs> ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ระบบ ปฏิทินของจีนนะครับ ฤกษ์ยามนะ วันนี้อย่างที่บอกเนี่ย นะ เป็นวันโบซิงนะครับเอ่อธาตุดิน นะคนธาตุดินดีอยู่แล้ว ดินนั้นก็ไปก่อเกิดทองครับ คนธาตุทองก็สบายสบายซิมเดี่ยงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะ เอ่อเพราะวันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้อง นะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องนอนเตียงนอน วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าตั้งศาลเจ้าที่ตี่จูเอี๊ยะ นะครับ แล้วก็ รับตำแหน่งจัดเลี้ยงเปิดร้านบวงสรวงรักษาโรค นะครับ ในวันนี้เดี๋ยว สำหรับ ลูกศิษย์ที่สั่งนะครับ บูชาปีนักษัตรต่างๆเนี่ยนะ เอ่อหลายท่านนะ สั่งมาเนี่ยก็ เป็นสิบรูปนะเอ่อเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีปลุกเสกในวันนี้นะครับ ใจเย็นๆนะเนี่ยวันนี้ทำได้ เดี๋ยวทำให้ นะครับ เสร็จแล้วก็จะทยอยส่งไปให้นะครับเอ่อตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทยอยส่งไปให้นะครับ สองสามวันก็ถึงนะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมา ก็รักษาโรคซ่อมแซมขุดดินฝังศพเซ็นสัญญาตั้งเสาออกรถแต่ออกรถแต่งงานตั้งเตียงนะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ นะครับ เพราะฉะนั้นทิศโชคลาภเนี่ยเทพเจ้าไฉไฉสิงเอียะจะเสด็จมาทางทิศเหนือ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไหว้ ขอโชคลาภให้หันหน้าไปทางทิศเหนือเป็นมงคลนะครับ จะมีโชค เวลาที่ดีก็คือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะ สิบ ห้านาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับ สีเสริมประจำวันสีเหลืองน้ำตาล สีโชคลาภก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะกูตกใจหมด นะเออในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับอันนี้ต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงนะเลขนำโชคเลขโชคลาภนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนสาล้านล้าน ประจำในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเลขที่ออกคือเลขอะไรหนอนะ ราศีไหนจะมีโชคลาภและตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภให้กับ คุณนะครับทั้งสิบสองราศี นะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมาพูดถึงราศีหลักแห่งโชคลาภเลยก็คือ ชาวลัคนาราศี พิจิก นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโตอยู่นะครับทำไปเล่นไปนะวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันมังกร ดินมังกรไม่ธรรมดานะ <laughs> เออเป็นขุนคลังด้วยเอาเงินเอาทองไปให้อย่างเต็มที่เลย นะครับเพราะฉะนั้นในปีนักษัตรในดวงชะตาของปอยหยี่ซีเถียวเนี่ย ในดวงชะตาของจีนเนี่ยนะครับเอ่อถ้าในดวงคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น ฐานปีฐานเดือน ฐานวันฐานเวลาก็ตาม นะถ้าคุณมีปีนักษัตรซึ่งเป็นธาตุดินอยู่ในดวงเขาเรียกว่าขุนคลัง นะครับคุณจะมีทรัพย์สินเงินทองครับเงินทองนี่เข้าง่ายออกง่ายนะเออถึงแม้ว่าชงเช่นหมากับมังกรชงแต่ได้เงินครับ เออได้เงินเข้าง่ายแล้วก็ออกง่ายได้เยอะนะครับก็มีรายจ่ายรออยู่นะหรือถ้าบางคนถ้าไม่มีเลยก็ลำบากหน่อยนะ <laughs> เหนื่อยในการที่จะหาเงินหาทองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ชาวลัคนาราศี พิจิก นะครับในดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภนะเพราะว่าลาภะสุภะเนี่ยโชคลาภของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่กล่าวขวัญถึงในสังคม นะครับจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียง นะเพราะฉะนั้นตัวเลขนำโชค นะครับของราศีพิจิกก็จะมีหกแปดสองนะครับ หกแปดสองนะเออเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ในงวดนี้วันนี้นะครับ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภทางด้านของการงาน นะครับจะมีโชคลาภด้านการงานเอ่อแต่ดาวพระราหูราพะเป็นวินาศดวงชะตาก็มีโอกาสที่จะมีโชคอย่างไม่คาดฝันเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีเมษเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับเออคุณก็จะมีตัวเลข เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็หนึ่งสี่สอง เจ็ดเก้าและหนึ่งสี่สอง นะครับเพราะฉะนั้นให้จับคู่ตัวเลขนี้ได้เลยของชาวราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณมีดาวพฤหัสกุมรัก นะพฤหัสบดีเป็นลาภะกุมรัก และพฤหัสบดีวันนี้ เป็นอุสาหะหมายถึงคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของโชคลาภหรือเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับโชคลาภวิ่งเข้าหาแต่ก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะตัวเลขของคนราศีพฤษภจะมีเลข หกแปดและเก้าแปด หกแปดและเก้าแปดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภจากทางไกลหรือการเดินทาง นะครับติดต่อสื่อสารดวงชะตาของคุณตัวเลขที่จะนำโชคลาภมาให้นั้นเนี่ย ถ้าเลขจากความฝันจะแม่นมาก คุณมีโอกาสที่จะฝันนะเพราะดวงชะตาคุณมีดาวเกตเล็งอยู่จะมีโชคจากความฝัน นะครับถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็ไปเสี่ยงโชคลาภเลขนั้นได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวเลขของคุณก็จะมีเลข เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎนะชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ จากสังคมเพราะลาภะคุณไปอยู่สหัชชะการติดต่อสื่อสารต่างๆเป็นผลดี นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีกรกฎเนี่ย ดวงคุณก็ จะมีเลขศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าแปด แล้วเลขแอบก็คือเลขสาม นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจับคู่ได้เลยเช่นแปดสามห้าสามศูนย์สามประมาณนี้ นะครับหรือแปดห้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดอะไรก็ว่าไปนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะ <coughs> เจ้าชะตาจะมีโชคลาภวิ่งเข้ามานะครับอย่างเต็มที่โอ้โหอย่างเต็มที่เลยนะ ตัวเลขของชาวราศีสิงห์ก็จะมีเลข เก้าสาม เก้าสาม นะครับ ต่อมาชาวราศีกันนะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับก็ขอให้โชคดีตัวเลขของคุณก็จะมี ศูนย์ห้า นะครับส่วนตัวเลขแอบก็หนึ่งสองสี่ นะหรือถ้าชาวราศีกันคุณพูดตัวเลขอะไรลอยๆออกมานั่นน่ะให้คุณไปซื้อตัวเลขตามนั้นได้เลยนะครับ ต่อมาชาวราศีตุลนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลมาแล้ว ร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมบอก เออต้องบอกต้องบอกไม่ได้ไม่ได้ นะครับโชคลาภในวันที่หนึ่งจะมาจากทิศไหน เออหลายคนได้ตัวเลข ในที่อาจารย์ได้เขียนผังฮวงจุ้ยไปให้ นะครับทางทิศเหนือโชคลาภจากทิศเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูได้เลยใน เก๋าแชร์ที่อาจารย์ได้ส่งไปให้ตารางเก้าช่อง นะครับ ถ้าทางทิศเหนือ ในยุคเก้าเนี่ย อืมก็จะมีเลขห้า นะครับเออเลขห้านะนะ ห้าอะไรอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ลองดูคือแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะลองลองดูที่อาจารย์ได้คำนวณไปนะครับว่าทิศเหนือมีตัวเลขอะไรคุณก็ไปเสี่ยงโชคตามนั้นได้เลยนะครับหรือหรือรูปเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะ หรือรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ได้จากอาจารย์ไปอยู่ตรงตำแหน่งไหนให้เล่นเลขตำแหน่งบริเวณนั้นจะมีโชคลาภนะครับ ต่อมา เพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ย คุณจะมีเลขสอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ส่วนตัวเลขแอบก็คือเลขหกนะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิกเนี่ยอย่างที่บอกราศีพิจิกคุณเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภอยู่แล้ว นะครับเออก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จ นะคนพิจิกก็จะมีหก แปด สอง หก แปด สองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูอันเนี้ยคุณโลโชคลาภจากความฝันเลย นะคุณนาตยาฝันถ้าขนาดนั้นยังฝันต่อเนื่อง <laughs> พยายามนิดนึงสวดมนต์ไหว้พระ นะครับคนราศีธนู นะรวมถึงคุณนาตยาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโตนะครับแต่มันก็จะ มีอุปสรรคด้วยไงตัวเองมีอุปสรรคด้วยโชคลาภมันก็ยังอยู่นะ <laughs> ได้ได้เหมือนกัน <laughs> ประสบความสำเร็จ นะเออก็ขอให้โชคดีนะตัวเลขของคนธนูเนี่ยนะครับ นะหนึ่งความฝันจะไม่ฝันเลขอะไรไปซื้อเลขนั้นกับสองก็คือหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่แล้วก็เก้า หนึ่ง สอง สี่แล้วก็เก้านะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภวิ่งเข้า มาเนี่ยก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่คนมังกรไม่ควรเสี่ยงโชคมากนัก นะครับหรือถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า แล้วก็หกเก้านะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภวิ่งเข้ามาที่บ้าน คุณมีโอกาสอยู่แล้วโชคลาภวิ่งเข้าบ้าน กลับได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือ เลขเก้ายังอยู่นะครับทำไปเล่นไปนะเก้ายังอยู่นะ เช่น ห้าเก้า เช่น สี่เก้าเช่นแปดเก้า เจ็ดเก้า เก้าเก้า <laughs> <laughs> เก้าแหมถ้าคนถ้าคนรู้อย่างนี้เอาไว้วิ่งเก้าวิ่งไปไหนวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่ครับเออไปซื้อลอตเตอรี่ทำไปเล่นไปอย่าลืมนะสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะเอ่อต่อมา ชาวราศี อ่าของของกลุ่มเก้าสามหกสามนะกลุ่มเก้าสามหกสาม นะครับต่อมาชาวราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคุณลาภวินาศอยู่เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะมีโชคอย่างไม่คาดฝัน คือคนราศีกุมไม่ต้องอะไรไม่ราศีมีนไม่ต้องอะไรมากมายเลย คุณมีแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็ซื้อลอตเตอรี่เจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปดแค่นั้น หรือแปดเก้าหรือเจ็ดเก้าคุณก็ซื้อประมาณนี้ไม่เกินนี้ ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึง เลขแอบของวันจร เลขแอบของวันจรในวันนี้เนี่ยนะก็จะมีเลขแปด เจ็ด สามศูนย์ ห้าสาม หกสี่ หนึ่งหก สองหกนะครับอันนี้คือเลขแอบของวันจรประจำในวันนี้นะครับ